สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง luncไทยแลนด์ อีกเหมือนเดิมนะครับชื่อช่องก็ยังไม่ได้ไปเข้าไปเปลี่ยนแก้ไขนะ ก็วันนี้เรามาเข้ามาดู Luna กันดีกว่าครับก็คือ Luna ตอนนี้ก็คือ ขยับตัวขึ้นแล้วนะครับขยับตัวขึ้นแล้วนะครับ เป็นไปตามคาดนะครับว่ามันลงมาระยะนี้ก็เดี๋ยวจะกลับขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะกลับขึ้นไปเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงไหนนะครับแต่ขึ้นนะขึ้นครับขึ้น อ่าคราวนี้ เราอยากจะรู้ว่าเราลงทุนไปหนึ่งพันเนี่ย เราได้มาสามแสนกว่าเหรียญใช่ไหมครับสามแสนสี่สี่หมื่นเหรียญ แต่ไอ้สี่หมื่นเนี้ยผมจะไม่เอาออกไปขายนะครับผมจะขายแค่สามแสนนะครับ สามแสนนะครับแล้วก็ ส่วนสามแสนเนี่ยผมก็จะว่าจะขายสักศูนย์จุดนะครับเราก็จะมาดูว่าเราจะตั้งขายอะไรเพื่อเราจะให้ได้กำไรสี่ร้อยนะครับสี่ร้อย อ่าอันนี้สี่ สี่เนี่ย ได้ร้อยเดียวนะครับพอมาสี่ห้านะครับ มันก็ได้สามร้อยนะครับสี่เก้าก็ได้สี่ร้อยนะครับ อ่าถ้ามันขึ้นไปถึงห้าห้าครับเราจะได้กำไรประมาณหกร้อยบาทนะครับ อันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นถึงไหมนะครับ ก็ รอดูตอนเช้านะครับว่า ว่าจะขึ้นได้ถึงไหนครับหรือว่าจะแอบขึ้นตอนกลางคืนเราก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า ดูสีแล้วขึ้นนะครับขึ้น ถ้าถ้าเกณฑ์เนี้ยคือขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว ถามว่าจะย่อลงไหมไม่แน่ใจครับน่าจะไม่ย่อแล้วนะครับ ความรู้สึกผมว่าน่าจะไม่ย่อแล้วนะครับก็ จะเดินยาวแล้วอันนี้นะความรู้สึกผมคือจะเดินยาวแล้ว ถ้าจะเดินยาวก็น่าจะไปแตะสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดถ้าสามสิบเจ็ดนะครับถ้าสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดเนี่ยเราขายไม่ได้นะครับถ้าเราซื้อมาสามสองจริงนะครับ สามสองถ้าเราขายอ่ายี่สามสิบเจ็ดนะครับ สามสิบเจ็ดเราจะได้กำไรประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับกำไรหนึ่งร้อยบาท อันเนี้ยกำไรเราหนึ่งร้อยนะครับแล้วแต่ว่าถ้าถ้าเราไม่ ไม่ซีเรียสนะครับเราก็ขายได้ครับขายไปที่ อ่าหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าว่า เราจะกำเอาจะเอาเอากำไรก่อนไหมนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงว่าจะขึ้นไปไหมครับถ้าขึ้นไปผมอาจจะขายก็ได้ครับกำไรหนึ่งร้อย สองร้อยบาท ก็มันต้องให้อยู่ได้ประมาณสองร้อย ร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ครับ ต้องให้มีเศษไว้ เพราะว่า ถ้าไม่งั้นเราจะได้ไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องหัก ค่าค่าเทรดเรา ผมผมผมไม่ได้คิดละเอียดนะ ผมคิดว่าครั้งละยี่สิบละกันในการเทรดแต่ละครั้งนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าเราก็โดนยี่สิบบาท ประมาณหลักไม่เกินพันนะครับ ก็จะโดนยี่สิบบาท โดยโดยโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราขายตอนนี้นะ สมมุตินะครับว่าเราจะขายตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกนะครับ เราตั้งสามสิบหกนะครับ สามสิบหกเราจะได้ ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดหัก ยี่สิบแล้วก็จะเหลือประมาณห้าสิบบาทสามสิบตังค์ประมาณนี้ครับ เราก็ กำไรเราน้อยไปนะครับ เราต้องให้ได้มากนิดนึงครับ ถ้าขึ้นสามสิบเก้ากำไรก็ร้อยกว่าแล้วนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมอยากจะให้มันขึ้นไปอย่างเมื่อก่อนนะครับ เนี่ย เมื่อก่อนมันขึ้นไปเก้าสิบเลยนะครับเก้าสิบเนี่ย เก้าสาม เก้าสี่ด้วยซ้ำเหอะตอนนั้นนะครับเนี่ยนะครับถ้าเก้าสาม เก้าสี่เนี่ย กำไรพันแปดเลยครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือรอลุ้นอย่างเดียวว่าจะขึ้นถึงถึงถึงไหนนะครับ ก็คือเนี่ยมันก็จะถูกกดลงมานะครับ แต่ว่าเส้นเนี่ยมันตีกลับแล้วนะครับ ก็คือน่าจะความรู้สึกผมนะ น่าจะ มีสี่สิบนะครับ มีสี่สิบจะจะสี่สิบห้าไหมนะครับ อ่าเราลองดูสี่สิบห้านะครับ ถ้าเราตั้งขายที่สี่สิบห้านะครับ เราก็จะได้ประมาณสามร้อยหกสิบ สี่สิบหกบาทนะครับ ก็รอดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราได้กำไรสามร้อย แล้วเราก็จะได้เหรียญอันนี้มาด้วยครับ แต่อันเนี้ยก็คือเหรียญที่เราซื้อมา ในราคา หนึ่งพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราใส่ไปเนี่ย ถ้าเราใส่ไปหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเราใส่ไปครบเลย ครบเท่าที่ที่เราเทรดมาได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นไป เราขายที่สามสิบหก เนี่ยครับกำไรสองร้อยนะครับ เนี่ย เราได้กำไรแล้วนะครับสองร้อย แต่ อย่างนี้ผมไม่เรียกว่ากำไรนะครับ ในการขายแบบนี้สำหรับตัวผมผมคิดว่าไม่ได้กำไรนะครับกำไรผมจะต้องหนึ่ง ก็คือจะต้อง เก็บเหรียญไว้นะครับ เก็บเหรียญไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะได้กำไรจากการขายแล้ว จะต้องเอากำไรจากตัวเหรียญด้วยนะครับ อันนี้คือ ความละโมบของผมนะครับ <laughs> ความละโมบส่วนตัว อันคลิปนี้ต้องย้ำนะครับว่าคลิปที่ทำขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นการเชิญชวนนะครับ เป็นการไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้ลงทุนนะครับ เพราะว่าในการลงทุนเหรียญที่ที่ตายแล้วเนี่ยครับมันมันเสี่ยงนะครับ บอกเลยว่ามันเสี่ยงสูงมาก เสี่ยงถ้าเรายอมรับความเสี่ยงได้นะครับ แลกกับประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ในการเทรดของเราเนี่ยผมว่าคุ้มนะครับ มันมันคุ้ม เงิน หนึ่งพัน เราเทรดไปพลาดเนี่ยเราก็จะเสียแค่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเราไม่ใจอ่อนที่จะ เติมเงินเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเราใช้ว่าเอ้ยเราตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งพัน เนี่ย ถ้า หนึ่งพัน เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทำให้มันงอกเงยขึ้นมาได้เนี่ยครับ ก็อย่าคิดเติมเข้าไปเลยครับ เพราะถ้าเติมเข้าไปก็ คงเจ็บตัวอีกเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเราอาจจะด้อยประสบการณ์นะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีประสบการณ์เลยเลยนะครับ ก็ ใช้การคาดเดาล้วนๆนะครับ แล้วก็ อยากจะทดสอบทักษะตัวเองด้วยนะครับ ว่าเอ้ยตัวตัวเองเนี่ยสามารถจะ ทำเงินจากหลักพันให้มันเป็นหลักหมื่นได้ไหมนะครับ ถ้าเราทำหลักพันให้ขึ้นไปเป็นหลักหมื่นได้นะครับ เราก็จะสามารถทำเงินจากหลักหมื่นขึ้นไปหลักแสนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำจากหลักพันให้มันเป็นหลักหมื่นไม่ได้นะครับ ก็ก็อย่าอย่าหวังเลยว่าเราจะทำ ขึ้นไปเป็นแสนให้ได้หลักแสนหรือหลักล้านได้ครับ ก็ก็ไม่มีทางครับ ต่อให้เรามีเงินทุนลงเป็นหมื่นหนึ่งนะครับ เราก็คงจะไม่มีทางที่จะบริหารเงินตรงหมื่นนั้นนะเพื่อจะให้ขึ้นไปอยู่ที่หลักแสนได้นะครับ อันนี้ความ ความคิดของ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 ผมส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมคิดแบบนี้นะครับ ในเมื่อเรา ใช้เงินจากหลักร้อยขึ้นมาเป็นหลักพัน ได้ครับ แล้วก็เอาหลักพัน ขึ้นมาเป็นหลักหมื่นนะครับ แต่คอนเทนต์เนี่ยผมไม่ได้ทำตอนที่ว่าผมทำหลักร้อยนะครับ ก็มากระโดดมาที่ หนึ่งพัน เลยนะครับ ก็เลย อ่าถ้าใครที่ยังไม่กล้าแบบว่ายังไม่เคยเข้าเทรดครับ ก็มาดูคลิปนี้ไปด้วยกันก็ได้นะครับ ว่าเออผมลงทุนประมาณ หนึ่งพัน เนี่ย แล้วเราได้อะไรจากเงิน หนึ่งพัน นั้นบ้างครับ จากเงิน หนึ่งพัน เนี่ยผม ผมว่าคุ้มนะ ตั้งแต่ผมใช้เงิน เอ่อสเปะสปะไปทั่วนะครับ แบบ แบบมันจะมีเงินเขาเรียกเงินสเปะสปะ ของผมนะ ส่วนตัวผมจะเรียกเงินสเปะสปะ เงินสเปะสปะของผมในที่นี้ก็คือหนึ่งเติมเกมเอ่อซื้อไอเทมเกม ซื้อเอ่อ โปรแกรมอะไรต่างๆนานาสำหรับเอ่อที่ที่ผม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 ใช้นะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเงินแบบ สุรุ่ยสุร่ายนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้เงินที่จะต้อง ซื้อถูกแบ่งออกมาจากการใช้ชีวิตประจำวันในครอบครัวแล้วนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเงินเป็นเงินสุรุ่ยสุร่ายของผมนะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้ ก็คือตอนนี้เงิน จำนวนเงินที่ผมใช้มาลงเนี่ยก็คือเป็นเงินจาก ที่ว่า ผมเป็นคนติดเกม ผมพูดเลยว่าผมเป็นคนติดเกม แบบ เล่นเกมก็ต้องเติมอะบอกตรงเลยว่าต้องเติมนะครับ แล้วผมก็จะเล่นอยู่เกมเดียว เจ็ดแปด ปีนะครับ ก็เล่นอยู่เกมนั้นเกมเดียวนะครับ ก็เลย เอ้ย งั้นเราลองมาเปลี่ยนคอนเทนต์ตัวเอง เราลองใช้เงินจากการเติมเกมเนี่ย มา มาลองหัดเทรดดูไหม เรา อาจจะพอได้ กำไรจาก เงินที่เราจะเอาไปเสียกับเกมนะครับ เอามาลงนี่ดูไหมว่ามันว่ามันจะงอกเงยได้ไหมนะครับ อย่างตัวเกมเนี่ยมันก็งอกเงยนะครับ เพราะอย่างตัวเกมนี้ผมก็จะ เอาไปทำเป็น อ่าเหมือนว่า ลงช่อง YouTube นะครับทำอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็เกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับ รายการทั่วๆไปนะครับ ก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็เลยแบบเออ ผมเป็นคนชอบเสพ เสพข่าวลูน่ามากนะครับ แบบเสพแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะเข้าเข้าเส้นเลือดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ครั้นี้ด้วยเอ่อลูน่าเนี่ยกระแสมันจะ บางลงบางลงบางลงจนแบบ หาฟังไม่ได้แล้วหาดูแทบจะไม่ได้แล้วในแต่ละวันณตอนนี้เนี่ย ผมก็เลยเฮ้ยงั้นเราก็ทำช่องลูน่า เอ่อเป็นของตัวเองเลยดีกว่าไหม แบบเออเราก็ไปกับลูน่านี่แหละ คือจะมีคนดูเท่าไหร่ก็ช่างอะ่ะ แต่เหมือนเราได้ระบายเราได้ปล่อยของ เรา เหมือนเราได้พูดกับหน้าจอมือถือนะครับที่ใช้อัด อยู่ผมไม่ไม่ผมไม่ได้ใช้ในคอมอัดนะครับใช้ในมือถืออัดนะครับ แล้วก็ผมจะไม่ปิดบังนะครับเรื่องเหรียญผมนะครับว่าเนี่ย เหรียญผมซื้อไว้จริงๆนะครับเนี่ยใน ในราคา หนึ่งพัน เนี่ยนะครับก็จะได้สาม สามแสน สามแสนสี่หมื่นเหรียญนะครับ ไอ้ตรงสี่สิบหกนี้ผมซื้อก่อนเขา เขาล้มนะครับที่ซื้อไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าได้ airdrop สักเท่าไหร่แต่ก่อนเขาล้มเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะจับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ได้ก็ก็ก็คงไม่เยอะเพราะมันแค่สี่สิบกว่าเหรียญนะครับมัน มันน้อยแล้วตอนนั้นนะครับไม่ใช่เหรียญผมซื้อตอนนั้นประมาณน่าจะ เหรียญ ไม่ถึงร้อยหรือสองร้อยเนี่ยประมาณนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดหรือยังไงเนี่ยครับเราก็ไม่ต้องสนใจตรงนั้นครับ เราสนใจตรงที่ว่า ด้วยทุนเงินหนึ่งเงินหนึ่งพันเราเนี่ยเราสามารถที่จะ เพิ่มมูลค่ามันได้ไหมครับตอนนี้ ที่ผมตั้งซื้อไว้ตอนนั้นก็คือเอ่อ สามสามสองแล้วก็ ยี่สิบเก้านะครับและลงท้ายก็คือสามสองได้ผ่านครับแต่ตรงยี่สิบเก้าไม่ยอมลงนะครับผมดูแล้วสถานการณ์ไม่ยอมลงเมื่อคืนวานก็ผมก็เลยจัดการซื้อที่ สามสิบสองอีกรอบหนึ่งนะครับก็ก็ได้สามสิบสองติดมาเลยทั้งสองรอบนะครับ ก็ได้เหรียญมาสามแสนกว่าตามที่ตั้งเป้าไว้ เราก็จะตั้งขายที่สามแสนเหรียญแต่อีกสี่หมื่นนั้นเราจะถือว่าเป็นกำไรส่วนต่างนะครับซึ่ง เราจะไม่นำเอาเข้ามาขายนะครับ แล้วเราก็จะซื้อใหม่ด้วยวงเงิน หนึ่งพัน นั้นนะครับ หนึ่งพัน นั้น แต่สี่ถ้าเราได้กำไรสี่ร้อย สี่ร้อยนั้นผมอาจจะ เอามาซื้อพวกอืม Ethereum ไม่ใช่ Ethereum Ethereum ซื้อไม่ไหวครับเพราะว่าถ้าสี่ร้อย Ethereum เราโดนค่าแก๊สไปก็หงายท้องนะครับ ความรู้สึกผมนะที่ใจผมผมอยากซื้อนะ ก็คืออาจจะซื้อพวกอ่า แอล ที ซี ก็คือ Litecoin นะครับหรือว่า บี ที ซี บี ที ซี ตัวนี้ก็น่าซื้ออยู่นะครับเพราะว่าลงเยอะมากนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ น้องด็อกนะครับน้องด็อกน้องด็อกเนี่ยเมื่อก่อนผมให้ฉายาก็คือด็อกห้าบาทครับแต่ตอนนี้เป็นด็อกสองบาทแปดสิบไปแล้วนะครับไม่ยอมไม่ยอมไปห้าบาทสักทีนะครับ ก็น้องด็อกเนี่ยถ้าเราใช้กำไรซื้อมาก็คือหมายถึงว่าเราซื้อน้องด็อกไว้ที่สมมตินะครับเราซื้อน้องด็อกไว้ที่ อ่าสองบาทแปดสิบใช่ไหมครับสองบาทแปดสิบ แต่น้องด็อกเราเนี่ยจริงๆแล้วราคาเขาเขาน่าจะขึ้นไปกว่านี้นะครับเมื่อเมื่อ บี ที ซี ดีตัวเต็มที่ก็น่าจะอยู่ประมาณห้าบาทสี่บาทห้าบาทนะครับก็คือถ้าเราลงทุนเอ่อสี่ร้อยสมมติเราได้กำไรจาก Luna มาสี่ร้อยเรามาซื้ออันนี้นะครับ ซื้อด็อกไว้สี่ร้อยนะครับ แล้วเมื่อด็อกขึ้นไป นะครับถ้าด็อกขึ้นไป ขึ้นไปเป็นสี่บาทเราก็จะได้กำไรเพิ่มเป็น อีกสี่ร้อยบาทก็เป็นแปดร้อยบาทนะครับก็เหมือนเอาเงินไปฝากกินดอกนะครับแต่ไปฝากแยกเหรียญออกไปนะครับ หรือไม่ก็ บี ที ซี บี ที ซี ก็ บี ที ซี ก็ซื้อได้นะครับ อันนี้สำหรับเป็นคลิปที่สำหรับคนที่ที่ที่ยังยังยังไม่เคยเข้ามานะครับ ก็คือสมมติว่าเอ้ย บี ที ซี เหรียญเป็นล้านเราจะซื้อได้ไหมได้ครับ นี่ครับเราก็จำนวนที่เราจะซื้อสี่ร้อยใช่ไหมครับแล้วเราก็ตั้งไป อ่าสมมติเราต้องการซื้อในราคาที่เอ่อหนึ่งล้าน สามแสนเอ้ยหนึ่งล้านสามหมื่น ห้าพัน ศูนย์ศูนย์ นะครับศูนย์ศูนย์ไปเลยก็ได้นะครับศูนย์ศูนย์ เนี่ยอ่าศูนย์ศูนย์อ่าขอมีหนึ่งด้วยตัวอ่ะก็หนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับเราก็จะได้อ่าเป็น บี ที ซี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับศูนย์ สามตัวแล้วก็สามแปด นะครับเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้สมมุติว่าเราซื้อไปที่สี่ร้อยนะครับเราก็ เราอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปกว่านี้นะครับอ่าเราคัดลอกครับคัดลอกตรงนี้ไว้แล้วก็เอาตรงคำว่าขายเนี่ยมาจิ้มมาวางไว้ครับพอวางเสร็จปุ๊บ แล้วลองลองมาดูเฮ้ย บี ที ซี ถ้าเกิดมันขึ้นไปล้านสองแสนล่ะนะครับ จากเงิน สี่ร้อย ตอนนั้นนะครับ แล้ว มาขึ้นมาล้านสองแสนเราได้กำไรเท่าไหร่ครับ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ แค่นี้เอง เพราะว่า บี ที ซี เป็นเหรียญที่แพงนะครับ แล้วก็ค่าแก๊สก็ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก ไอ โอ ที เงี้ยก็ก็จะได้เหรียญเยอะนิดนึงนะครับ สี่ร้อย แต่ ไอ โอ ที เนี่ย ก็คือเราซื้อเขาไม่ขาดทุนอยู่แล้วครับ ถ้าเราซื้อเขาไว้ตอนหน้าตอนนี้คือไม่ขาดทุน ไอ โอ ที เป็นซื้อเหรียญในความรู้สึกผมนะ ผมมองว่าเป็นเหรียญที่ไม่ขาดทุน นะครับ สมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวเรามามาลองเทสดูเลยนะครับว่าถ้า สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็เราก็มาตั้งซื้อที่ อ่ะเอาแบบราคา market เขาเลยครับ ศูนย์จุดหก เลย อ่า ศูนย์จุดหก นะครับ เราก็จะได้ หกร้อยหกสิบ หกสิบห้า เหรียญใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาตั้งขายนะครับ หก หกห้า ใช่ไหมครับ ที่ซื้อ สี่ร้อย เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็มาตั้ง ศูนย์จุดเก้า อุ้ย ศูนย์จุดเก้า นะครับ ใช่ไหมครับ เราได้กำไรแล้วนะครับ จาก สี่ร้อย เราได้กำไร เอ่อ เกือบ สองร้อย เลย เห็นไหมครับ แค่ ศูนย์จุดเก้า ครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับ ไอ โอ ที เป็นเหรียญที่ต้อง ต้องใช้เวลา แต่ถ้าช่วงบิตคอยน์ขึ้นเขาก็จะอยู่ประมาณ บาท อ่า สามสิบ นะครับ เนี่ย สามสิบ บาท สามสิบ ตังค์ ใช่ไหมครับ จาก สี่ร้อย กลายเป็น แปดร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ นี่คือการ อ่า เหมือนเราเอามาฝาก เอาซื้อเหรียญมาฝากประมาณนั้นนะครับ เอา เอากำไรจากอีกตัวหนึ่งมาซื้อนะครับ แต่ทำไมผมต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะ เงินตรงเนี้ยมันจะปนกัน เราจะไม่รู้ยอดว่า เออ เราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ แล้ว เราได้ยอดเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีนะครับว่า ผมจะสามารถตั้งขายอันนี้ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะตั้งรอ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไปไหมนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณสัก ตีสามตีสี่เดี๋ยวผมจะตื่นมาดูอีกรอบหนึ่งครับ มันจะมีแก๊งตีสามนะครับว่าว่าจะดันเหรียญนี้ไปถึงที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าถึงสี่สิบกว่าเมื่อไรก็ผมก็คงขายครับ ไม่ไม่เอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ เพราะคลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะครับ ก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe ให้ช่องเอ่อ Luna Thailand ด้วยนะครับ กำลังจะเข้าไปเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่องเป็นช่องเอ่อมีบุญอินโออยู่ครับ เป็นชื่อแบบไทยๆเลย ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ